สบายดีทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับตีน่า สาวลาวบ้านนา มื้อนี้มาสวนของป๊อบปี้เนาะเดี๋ยวให้เพื่อนนั้นลงเรียกก่อน <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะก่อนเนาะทุกคนย่างอ้อมนี่ก่อนเนาะเอ๊ะ ป๊าด มากระทัน
มาแล้ว
ครับ
สวัสดีทุกคน
สบายดี
ว้าวคือบอกกินได้ได้
อันนี้อันนี้เป็นบ้านสวนวะ
บ้านสวน
อืมแซ่บอืมส้ม
โอ้ยทำไมเธอไม่พูดเธอไม่หนักหรือ
อืมเวลา
อะไรอ่ะ
ย่างลงไปหาอีกกัน อืมแซ่บ
กินมากระทันนะอืม
เป็นแซ่บๆอ่ะอืมมีต้นส้มต้นหวานอีก
อืม
นั่น เอ๊ะยัง
นั่งชมบรรยากาศ
อื
สวัสดีคร
มั
บวันที่สองแล้วเนาะ
ด้วย
เป็นจะไหน พอมาตอนนี้ครับพ่ออยู่สวนของน้องป๊อปปี้
เป็นจังได
เดินไหมล่ะ
อืมเป็นจะไหนป๊อปปี้นำเสนอสวนเขาเนี่ย
อันกิจกรรมบอก
อืม อืมกิจกรรม ปกติน้องป๊อปปี้อยู่สวนป๊อปปี้ทำอะไรบ้างแต่ละวัน
อาจจะเกือบใกล้แล้วกันเกือบกบ
เกี่ยไก่เกี่ยกบ
ด้วย
เกี่ยยังอีก ไม่อย่างเนี้ย
อืม
ป๊อปปี้เลี้ยงอะไรบ้าง
ไก่แล้วก็กบนี่แหละใช่ บอกก็อาจจะให้แต่แบบพออันนี้เราก็แล้วสินะแล้ว
ปกติเลี้ยงอย่างไรเอาไก่
ไก่กบ
กบ
เลย
เป็ด
เป็ดกะเลียง
เป็ดก็เลี้ยง
เดี๋ยวไปเบิ่ง
โอ้ปกติแล้วป๊อปปี้ใช้อะไรเกลือมันอะหัวอาหารหรืออะไร
เป็นต้นกล้วย
ต้นกล้วย
กับหำ
กล้วยเนี่ยไว้จะใส่กล้วย
เอาแถวบ้าน
กล้วยกล้วยจากธรรมศาสตร์
ได้
กล้วยป๊อปปี้มาจะใส่กล้วย
เป็นกล้วยธรรมชาติ
เป็นธรรมศาสตร์เนาะ
เลย
มื่อนี้ครับพี่น้องครับยังที่หลังจากที่เขาเดินทางมาหาน้องป๊อปปี้เมื่อวานนี้นะครับสำหรับวันนี้เขาก็ได้อยู่บ้านน้องป๊อปปี้อีกมื้อหนึงนะครับ ผมอยากมาตามติดวิถีชีวิตของน้องเลยว่าเฮ้ยปัจจุบันน้องป๊อปปี้ความเป็นอยู่อยู่จังไหน ผมเชื่อว่าบ่มีแค่ผมคนเดียวที่อยากรู้ว่าป๊อปปี้อยู่จังไหนพี่น้องที่เป็น เอฟ ซี เมื่อก่อนป๊อปปี้ เอฟ ซี เยอะอยู่นะ
แม่
มี เอฟ ซี ประจำพร้อมอ๋อแต่กี้มี เอฟ ซี มีพี่คนหนึ่งอยู่นะ
เออ
ตอนนั้นจะมีพี่คนหนึ่งที่เป็นขาประจำของป๊อปปี้เลย บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ใส่ผู้ใดยังรอคอยของน้องป๊อปปี้แล้วก็ยังจื้อยังจำป๊อปปี้กะเม่นแน่เนาะตอนนี้ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เลย คอมเมนต์
บรรยากาศอ่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างมัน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 มีอะไร
บรรยากาศสวน
ไป
บ้าง ป๊อปปี้กับตีนาไปนำกัน
ให้จำให้ได้ตี
เอ อ
จะได้เข้ากล้องนำกัน
ป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศของน้องๆกัน
เป็ดก็จะเป็นเป็ดอันไข่นะ
เป็นอย่างเขาเอิญเป็นไข้หวะ
เป็ดไข่ว่าจะมันเป็ดกาบเนาะ
เป็นกาบ
อยาก
กินได้บ่
ได้แต่มัน
กินได้เลยเนาะ
จ่อยๆแต่จะแบบบ่คือพอเนี่ย
มันคือเป็ดเทพ
นั่นล่ะ
หืมจะไม่ได้รักเป็ดวะเนาะ โอ้
อาจจะมีหนึ่งเมนูว่าเต้
ตอนนี้คือกิจการของน้องป๊อปปี้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ จากโมงเกลือมันนี่
เป็นจังน้อย
จักหน่อย
อะไรนะ
สี่ห้าโมงเนาะ
ที่หาโมงแดง แล้วก็จะมีวิธีการในการปรุงอาหาร
เลย
โอ้สิได้เห็นตัวเนี่ยไปพายางเบิงบริเวณรอบๆเนี่ย
ได้บอกเข้าไปบอก
หรือหรือถ้าไปตอนเกลือ
ถ้าเข้าตอน
เออถ้าเข้าก่อนเกลือเนาะ
ได้
เบิ่งโอ้มันว่ามันมีอย่างเดียว
โอเคไป นี่พี่น้องครับ
ต้มผู้ดีนะเบิ่งดู แต่ต้ม
ไปจะต้มใส่หยัง
กระเจี๊ยบนี่นะ
ต้มซุปต้มปลา
เออ เดี๋ยวต้มใส่เป็ดได้ปะ
ได้ เอ๋เว้าแล้วก็คือน้ำลายแลบลิ้น
อันนั้น
อยากเอง
บ่ได้
ฮะ
น่ากระทันกินได้ก็
อืม
ไปเบิ่งกระทันได้
อืมนี่คือหม่องป๊อปปี้อยู่ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เอิ้นสวนวะ
บ้านสวน
บ้านสวนปาด
ปกติก็อยู่อยู่นี่แหละ
คล้ายๆบ้านพี่แดงค่ะนะ
นั่นพี่เดีย <laughs> คักอยู่ก็ เป็นยังไงป๊อปปี้บ่ การได้มาเจอกับตีน่าอีกครั้งหนึ่งตอนที่โตเป็นสาวแล้ว เป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นยังตอนนั้นเรียนอยู่มอใดที่มาเจอไอ
มหกมหก
หกอยู่บ่
เจ็ดมเจ็ดแต่ปีหน้ามหก
ตอนที่ตอนที่มาเจออายุปากสั้นน่ะ
แม่น
จักปีอ่ะอายุจักปี สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
น่าจะ
สิบเจ็ดสิบแปด
ไปเดียวเห็นไหม
สิบหก
สิบหกสิบเจ็ด
น่าจะสิบหกนะ
<laughs> วัยละอ่อน
เพราะว่าเพราะว่าอันป๊อปปี้แก่กว่าปีหนึ่ง
บ่ วัยละอ่อนใช่ไหมตอนนั้น
ยัง แต่งตัวโคตรเซย
เอา
นี่ว่าตัวตัวเอ๋เอาเสื้อทีมงานบ้านนามาให้นุ่งเลยป่ะ
ตอนนี้ก็คือเก่า
เออเสื้อเลย มาเข้ามาเบิ่งบริเวณรอบๆสวนของป๊อปปี้ป้าคักเนาะอันนี้เขาเอิ้นสวนอยู่บ่
อันยังไม่ได้ขึ้น
ก็คือคักเถอะวะเนาะ ได้
ไปไหนบ่
ได้แบบสีเฮือนแล้วบัดนี้สีเฮ็ดสีขาวคือว่าล่ะ ดูดูสะอาดดีอยู่นะ ที่ได้
ลืมเข้าพาเข้าไปเบิ่งอยู่ไหน
ไอเอว่าสีเอาสีอื่นมาตัดแต่ว่ามาพิจารณาเราเฮือนไอเอต้องเอาสีนี่ล่ะ
สีขาว
เออสีขาวเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเอ๋ใส่แว่นในงาม
อืมแว่นน้ำพอดีเนาะ
เอาตัวห้องดำไม่งามแล้วบ่
ไอซิบ่ยังตัดวะ
โอ้ห้องดำหัน
อืมงาม
เป็นห้องเป็นห้องอันนั้น
ของเสียด
ห้องเฉียด เป็นอันห้องประจำของอันนั้นแหละ
เข้าข้างในบอก
บ่บ่โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจังถาหัวอาหารเนาะถาถาอาหารแล้วเขาจัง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 ไปเกลือมัน
ไปเบิ่งอยู่ทางได้บอก
ปะปะปะ
ทำไมอย่างนะ
โอ้ครับเพิ่นนำเสนออ่ะ
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนกับ เอฟ ซี ก็จะว่าอ้าที่น่ารู้สึกเศร้าๆแฮะเมื่อยเนาะเมื่อยนั่งรถ <laughs> ก็เลย
เมื่อยอยู่เนาะ
ก็เลยยังซึมอยู่เนาะก็เลยว่าบ่หลาย
อืม อืม
มืออื่นก่อน
อืมเด้พูดตัวเบาซอยนะ
เดี๋ยวแล้วก็มีอัน
นำเออนำเสนอนำเสนอ
อันมักซิดา
มักซิดา
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
บ่แม่น
ฝรั่ง
ฝรั่ง <laughs> มันฝรั่ง
ฝรั่ง
เออได้ยิน
แต่ว่าอันนี้มัน
เอ้าอยู่ไทยกันนั่งเด่งเลยเนี่ย
แม่น
เจ็ดพญานาคนี่เห็นบ่
เห็นแล้วนี่นะ
เจ็ดสีส้ม เดี๋ยวเราจะปลูกมันมันเป็นอย่างบูมันตายไปตรงนี้โอ้ยไปเบิ่ง
<laughs> ละมุดมาเป็น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเบิด
<laughs>
ตุ่มอันนั้นนั่นยันมุดกัดกระเพราโค้งอยู่เนี่ยโอ้มากอย่างนี้นะมักละมุด
นี่ครับพี่น้องครับ
ไม่ใช่จะจ้องมา
สองสาว สองสาวร่วมตัวกันแล้ว
โอ้ยังอันนั้นวันศุกร์เนาะวัสิลัก
ไม่หลับ
เฮ้ยเจ้าไหน
มันสุกนะแต่ว่ามันก็ง่ายแต่มัน
ยังวันศุกร์
ไงไงครับบอกยำยำมาสุกอ่ะ
แม่
แค่ได้กินแค่ไปนี่
แม่นบอกว่าบ่แม่น
อืม
แต่แบบมันออกอีกงวดหนึ่งละงวดที่สอง
อืม
หลายละ
อืม
งวดนี้งวดที่สอง
งานที่สองหัวก็ออกกันปะ
อืมออกไป
อู้หลายอยู่
จองไว้เด้อ
มันกัน
จองไว้กันนะ
ได้
จองกบนี่แหละไง
เอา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 
มันก็ตาย
เดี๋ยว
บักมี่
นะดู
หึ
ใบบักมี่
ตำเมี่ยงข้าหรือเปล่า
ที่หน้าอยากเฮ็ดเมี่ยงแล้วค่ะ
<laughs> ที่ได้เห็นแบบมีไม่ได้ดิ
อาจจะเป็น อี พี ต่อไป
อืม
ได้
มันมียอดหรือเปล่าคุณตีน่าเอ๋ย
เทียบ ก็มีโอ้
โอ้แต่มันมีจะบอกตัวนี้มันมี
อืม เอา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 